กระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคและทั่วประเทศนะครับทางด้านของเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ต่างก็เห็นพ้องกับแนวคิดนี้แล้วก็เตรียมตัวพร้อมนะครับที่จะรับการเปิดประเทศภายในระยะเวลา 120 วันครับ
ค่ะ
ไปดูความคิดเห็นนะครับของนายพันลบแซ่จิวครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการประกาศเปิดประเทศภายใน 120 วันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นส่งผลดีต่อภาคเศรษฐกิจเนื่องจากว่าเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเริ่มดำเนินการต่างๆเพื่อเป็นการฟื้นตัวและเตรียมความพร้อมต่อการเปิดประเทศโดยเชื่อว่าจะนำไปสู่กระบวนการเข้าหาแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการได้ง่ายขึ้นครับ
ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านก็มอบนโยบายว่าเราก็ต้องไปคุยตอนนี้ก็ไปคุยกับสสวคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยและคุยกับ สภาพัฒน์คุยกับหลายๆองค์กรที่เขาเกี่ยวข้องกับทางเศรษฐกิจแล้วก็นำมาสู่กระบวนการที่จะให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มได้รับทุนหรือเริ่มที่จะ ฟื้นฟูกิจการขึ้นมาเพื่อรับนักท่องเที่ยวให้ได้แต่กระบวนการมันยังมีอีกหลายตัวที่เราจะต้องคุยกันแต่ว่า มันเห็นแสงสว่างว่าเฮ้ยมันเริ่มเดิน เริ่มมีการขยับ
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าการประกาศเปิดประเทศยังสอดรับกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศของรัฐบาลเช่นโครงการทัวร์เที่ยวไทยค่ะที่ให้ผู้ประกอบการทัวร์นำนักท่องเที่ยวในประเทศออกท่องเที่ยวนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและส่งเสริมการจับจ่ายภายในประเทศด้วยค่ะ